สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยไปแล้วทั้งสองวิธีก็คือคำมูลและการประสมคำนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำซ้ำนะคะคำซ้ำก็คือการนำคำประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันมาซ้ำกันนะคะมักจะมีไม้ยมกนะคะเป็นเครื่องสังเกตง่ายๆเลยนะคะประเภทของคำซ้ำก็จะมีทั้งหมดห้าประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการบอก เป็นพหูพจน์นะคะก็คือการเพิ่มจำนวนนั่นเองอ่านอย่างเช่นไปเที่ยวกับเพื่อนๆเด็กๆอยู่ในห้องอย่างนี้นะคะก็จะเพิ่มจำนวนเข้าไปนะคะส่วนอันที่สองนะคะก็จะเป็นการบอกการเน้นเสียงของคำนะคะ เน้นเสียงหนักของคำนั่นเองโดยการออกเสียงคำแรกเป็นเสียงไม้ตรีนะคะเป็นเสียงตรีนั่นเองนะคะดีๆเห็นไหมคะดีดีนะคะ มากๆก็จะเป็นมากมากอย่างนี้นะคะส่วนอันที่สามนะคะบอกความไม่หนักแน่นก็คือความหมายก็อาจจะเป็นอ่าอย่างเช่นบอกความไม่หนักแน่น บอกความอ่าเขาเรียกว่าอะไรคลายความหนักแน่นออกไปนะคะอย่างเช่นฉันฉันชอบสีแดงๆอาจจะแบบว่าออกแดงๆแต่ไม่ได้แดงแจ๋ไม่ได้แดงแบบจัดจ้านประมาณนี้นะคะวันนี้อากาศเย็นๆอ่าหมายถึงว่าเย็นแต่ไม่ได้แบบหนาวนะคะอ่าอาจจะเป็นอากาศอาจจะเป็นแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ได้เห็นไหมคะประมาณนั้นนะคะอันที่สี่นะคะเอ่อบอกคำสั่งบอกคำสั่งนะคะอยู่เงียบๆเห็นไหมคะอย่าพูด อย่าเอ่อเรียกว่าพูดดังๆหรือว่าเดินเบาๆประมาณนี้นะคะเป็นการสั่งนั่นเองนะคะ อันต่อไปอันที่ห้าเป็นประเภทคำซ้ำอันสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนความหมายใหม่อย่างเช่นเป็นคำแบบว่ากล้วยกล้วยความหมายก็คือไม่ใช่กล้วยละก็จะเป็นในเรื่องของง่ายมากเลยอย่างเช่นข้อสอบข้อสอบชุดนี้กล้วยมากกล้วยกล้วยเงี้ยก็คือง่ายมากใช่ไหมคะอ่าลวกๆอย่างเช่นนักเรียนทำไมทำงานมาลวกๆแบบนี้ล่ะเห็นไหมคะอ่าแบบทำงานแบบไม่ดีเห็นไหมคะขอไปทีแบบผ่านๆทำให้มันผ่านไปแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ไม่ได้มีความเรียบร้อยหรือว่าทำได้ถูกต้องเหมาะสมหรือว่าสมบูรณ์ใดๆอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะคำซ้ำก็จะจบเท่านี้เนาะต่อไปเราก็จะไปขึ้นในเรื่องของคำซ้อนนะคะ คำซ้อนของเราก็จะหมายถึงคำที่เกิดจากการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันโดยแต่ละคำก็จะมีความสัมพันธ์กันในอาจจะเป็นความหมายหรือว่าอาจจะเป็นเสียงนะคะคำซ้อนก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็มีคำซ้อนเพื่อความหมายกับคำซ้อนเพื่อเสียงนั่นเองนะคะเราไปดูอันแรกกันเลยนะคะจะเป็นคำซ้อนเพื่อความหมายเพื่อความหมายก็จะมีความหมายเหมือนกันความหมายคล้ายกันแล้วก็ความหมายตรงกันข้ามนะคะ อันที่หนึ่งความหมายที่หมายถึงว่าความหมายเหมือนกันอย่างเช่นเร็วกับไวเห็นไหมคะความหมายมันเหมือนกันเร็วไว ใหญ่โตเห็นไหมคะอ่าใหญ่กับโตเห็นไหมคะความหมายเดียวกันดูแลเห็นไหมคะเป็นการความหมายเดียวกันอ่าเลือกสรรอ่าเลือกก็สรรเห็นไหมคะเป็นความหมายเดียวกันอันที่สองเป็นความหมายที่คล้ายๆกันเฉยๆนะคะถ้าคล้ายกันเฉยๆก็จะอย่างเช่นอ่อนกับนุ่มอ่าคล้ายกันเห็นไหมคะแข้งขาอ่าไร่นาเห็นไหมคะ ใกล้ๆกันคล้ายกันเท่านั้นเองแต่ไม่ได้เหมือนกันนะคะอันที่สามเป็นความหมายตรงกันข้ามก็จะเป็นใกล้ไกลชั่วดีดำขาวหนาบางถูกผิดอ่าพี่น้องอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้มาดูอันที่สองจะเป็นคำซ้อนเพื่อเสียงอันนี้จะค่อนข้างที่จะ มีหลักสังเกตที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะนักเรียนจะต้องดูดีๆอ่าอันแรกเลยก็จะเป็นพยัญชนะต้นที่เหมือนกันอ่าสระพยัญชนะต้นกับสระเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวสะกดต่างกันเห็นไหมคะถากถาง พยัญชนะต้นสระเหมือนกันเลยเปลี่ยน เปลี่ยนตัวสะกดอันเดียวเห็นไหมคะเป็นแม่กกกับแม่กงอ่าเห็นไหมคะทาบทามรวบรวมออดอ้อนเห็นไหมคะอันที่สองจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นเหมือนกันต่างตรงสระ อ่าต่างสระสระอย่างเดียวเก้งก้างเห็นไหมคะอ่า เห็นไหมคะ อ่าคมคออกมอคมอ่าแล้วก็คายคออายโยคายเห็นไหมคะสระต่างกันเหมือนแค่พยัญชนะต้นคือคอควายเหมือนกัน จริงจังเห็นไหมคะแช่เชือนชักช้าอ่า เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อันที่สามเห็นไหมคะอันที่สามพยัญชนะต้นต่างกันอ่าสระเหมือนกันตัวสะกดเหมือนกันเปลี่ยนอย่างเดียวคือตัวพยัญชนะต้นอย่างเดียวที่มันอ่าไม่เหมือนกันเห็นไหมคะจิ้มลิ้มอ่า สระและพยัญชนะ พยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดเหมือนกันเห็นไหมคะเปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นคือเป็นจอจานแล้วก็ลอลิงอ่ะบ่าวสาวอ้อมค้อมเห็นไหมคะอ้างว้างอ่าเห็นไหมอ่ะอันสุดท้ายอันที่สี่เป็นอะไรคะ นำคำที่ไม่มีความหมายมาซ้อนกัน อ่ะ กระดูกนำคำที่ไม่มีความหมายมาซ้อนมาซ้อนกับคำที่อาจจะมีความหมายอยู่แล้วกระดูกกับมีความหมายใช่ไหมกระเดี่ยวกระเดี่ยวเนี่ยไม่มีความหมายเอามาซ้อนเอาคำที่ไม่มีความหมายมาซ้อนกระเดี่ยวเห็นไหมคะกระดูกกระเดี่ยวอ่าสัญญิงสัญญาอ่าหนังสือหนังหาไม่โกงไม่กินหรือว่าไม่กินไม่เกินผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะคะเอาคำที่ไม่มีความหมายมา เรียกว่าอะไรคะมาซ้อนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูแบบที่สองก็คือคำซ้อนเพื่อเสียงเพื่อเสียงก็จะมี การที่ใช้สัมผัสในการที่จะมาซ้อนกันอาจจะมีสี่ค่ะสี่พยางค์หรือว่า หกพยางค์ก็ได้นะคะสี่พยางค์ก็เป็นไงคะโง่เง่าเต่าตุนหนักเอาเบาสู้อย่างเงี้ยอ่าอันพวกนี้เรียกว่าคำซ้อนนะคะอ่าเห็นไหมมีหกพยางค์ก็มีเจ็ดชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเห็นไหมคะนอนกลางดินกินกลางทรายเห็นไหมอ่า ทีนี้ก็จะจบหมดละทั้งสี่ สี่เรื่องของเราก็จะเป็นสี่วิธีนั่นเองก็คือคำมูลคำผสมคำซ้ำแล้วก็คำซ้อนนะคะแต่ละวิธีก็มีการหลักสังเกตแตกต่างกันออกไปนะคะทีนี้เราเรียนจบแล้วคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำท้ายท้ายบทเรียนทั้งหมดห้าข้อเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเขียนในสมุดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ส่งในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมของเรานะคะมีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในกลุ่มไลน์ของเราเหมือนเดิมนะคะทีนี้การสร้างคำในภาษาไทยเนี่ย มีสี่วิธีปัจจุบันอย่างที่ครั้งที่แล้วคุณครูสั่งงานไปใช่ไหมคะให้ไปหาคำที่สร้างขึ้นใหม่ในปัจจุบัน ที่มันมีใช้กันในปัจจุบันนี้ถูกไหมคะให้เรียนไปหามาแล้วนะคะทีนี้นักเรียนก็รู้แล้วว่าวัฒนธรรมของภาษาการสร้างคำต่างๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะคะภาษาเป็นอะไรที่ไม่นิ่งนะคะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลานะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยหรือตามเวลาที่เราอาศัยอยู่ณ ตอนนี้จากเมื่อก่อนภาษาก็เปลี่ยนเปลี่ยนอาจจะมีบางคำที่เกิดขึ้นใหม่มีความหมายใหม่เกิดขึ้นต่างๆนานามากมายภาษาที่เราใช้อาจจะเป็นทับศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาเยอะมากกว่าเมื่อก่อนมากมายเลยใช่ไหมคะทีนี้แบบฝึกหัดห้าข้อถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งในกลุ่มไลน์นะคะเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าเป็นเรื่องใหม่แล้วนะคะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ